สวัสดีครับ ผมวินไทยเอเวอเรสต์นะครับ สาขาบ้านห้วยสัก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย วันนี้ได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมสวนตี้ปี้ชาติเปิ้นกรีดเนาะปี้เนาะ
ครับ
ครับ กรีด ปี้ใจ๊กับปุ๋ยน้ำโอทูเนาะปี้เนาะ
ครับ
แม่นก่อครับ ปุ๋ยน้ำโอทูเอเวอเรสต์ครับ นี่นะครับ อันนี้กี่มีดก็ปี้
ฮะ
กี่มีดนะครับ
อันนี้
ครับ
กี่มีดนะ เดี๋ยว 6 มีดเนาะ ประมาณ
6 มีด
6 มีดครับ
โอ้ 6 มีดนะครับ โซนนี้กี่ไร่ฮู้ปี้
ประมาณนี้ประมาณสัก 800 นะครับ
800 ต้น ตั้งแต่ปี้ใจ๊ปุ๋ยน้ำโอทูเอเวอเรสต์นี่ หน้ายางนี่นิ่มก่อปี้
นิ่มอยู่ครับ
นิ่มอยู่เนาะ
ครับ
ราดำราสีบูนี่หายก่อปี้
หายอยู่ หายอยู่
หายอยู่เนาะครับเนาะ ได้เพิ่มก่อ
ได้เพิ่มอยู่นะครับ
เพิ่มขึ้นเยอะก่อปี้
โอ้ ได้หลายนะ ผู้เป็น 50 กิโลเนาะ
อ๋อ ได้เพิ่มนักอยู่เนาะครับเนาะ
นักอยู่
ครับ นี่ก็เป็นเสียงตอบรับจากเกษตรกรที่เปิ้นใจ๊ปุ๋ยน้ำโอทูเอเวอเรสต์นะครับเนาะ ที่บ้าน อันนี้เป็นเขตหยังวะปี้ บ้าน
นี่กะ
ครับ
นี่เป็นเขตไอ้ว่าใหม่น้ำเย็นนะ
บ้านใหม่น้ำเย็น
นะครับ
แต่ปี้ชาติอยู่บ้านดงปะ บ้านดอนซุม
ดอนซุม
ดอนซุมนะครับ
หมู่ 21
หมู่ 21 ตำบลห้วยสัก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายนะครับ ครับ วันนี้ได้มีโอกาสขี่รถผ่านมา <laughs> ป้าพอดี ก็เลยขอถ่ายคลิปนะครับ ครับ ขอบคุณเจ้านะครับปี้ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ